วยนะแต่แบบ แต่ไม่ชอบแล้วก็เหมือนที่บ้านขายของไงเราก็เลยคิดว่าไอสัตว์กูเรียนมากูจบมากูขายของก็ได้แล้วก็ขายของ ไม่โง่หรอกสาวเล่นกูมึงไม่ต้องมาปลอบเลยสัตว์ตบหัวแล้วลูบหลังมึงด่ากูเจ็บมากเขาตอนหลังบอกไม่โง่เย็ดแม่ไม่ทันแล้วไอสัตว์เสีย self ไปหมดแล้ว แล้วพอทีนี้ใช่ไหม พอวันหนึ่งอะตอนเนี้ย ตั้งแต่เล็กจนโตอะไม่เคยเห็นแม่หยุดไม่เคยเห็นแม่หยุดทำงานเลยเว้ยแม่ก็จะหาทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้เงินคือบางทีไม่ได้เงินก็ทำอะบางทีแบบทำเอามันอะ ขายของที่ใต้อะต่างจังหวัดบ้านนอกอะข้าวต้มมัดมัดละ10 บาทอะแล้วเราอยู่กรุงเทพอะข้าวต้มมัดมัดละ25ใช่ป่ะแต่พอเราไปขายที่ใต้อะขายมัดละ10 บาทมึงข้าวเหนียวโลละ40ถั่วดำ ถั่วดำมันก็ใส่ไม่เยอะหรอกนะน้ำกะทิโลละ50ที่กรุงเทพโล70ใช่ไหมแต่เราไปขายที่ใต้กว่าจะมูลข้าวเหนียวกว่าจะค่าแก๊สกว่าจะอะไรกว่าจะได้ข้าวต้มมัดแต่ละมัดอะมึงขายได้มัดละ10 บาทอะ แล้วด้วยความที่แม่ทำไม่เป็นเลยนะเปิด YouTube เปิด YouTube อีบ้านเราสตอรี่อะดูแล้วก็ทำมึง แล้วแม่กูเป็นคนที่แบบเหมือนมีรสมืออะทำเหี้ยอะไรก็อร่อยแล้วพออร่อยลูกค้าเสือกติดพอลูกค้าเสือกติดใครซวยกู ไอ้เหี้ยนั่งมัด นั่งมัดข้าวต้มมัดนะตอนเย็นพอตอนเย็นอะแม่ทำข้าวเหนียวแช่ไว้ใช่ป่ะเอากล้วยที่สวนมามีอยู่แล้วไม่ต้องซื้ออะไรเลยใบตองตาก็ไปตัดให้ก็เอาใบตองมาตากให้มันไม่แข็งอะให้มันแห้งๆเวลาเราห่อมันจะได้ไม่แตกใช่ป่ะ แล้วก็มานั่งเช็ดใบตองเอาข้าวเหนียวใส่เอากล้วยใส่ มัดมัดก็มัดไม่เป็นนะมัดก็มัดไม่เป็นมัดไม่มีความสวยเลยมึงครั้งแรกอะ แล้วลูกค้าแล้วเราปากดีไง เกือบ50-60มัดมึงครั้งแรกในการขายข้าวต้มมัดที่ใต้ พอ มัดแบบใหญ่โตมโหฬารอีสัตว์แดกอิ่มทั้งวันอะมัดแบบมัดเท่านี้อย่างเงี้ย แล้วพอมัดขายพอลูกค้ามากูบอกข้าวต้มมัดอร่อยอร่อยพี่ อร่อยจริงๆแม่หนูทำเองถ้าไม่อร่อยพี่อมแล้วมาบ้วนใส่หน้าหนูเลยอร่อยเชี่ยเชี่ยอร่อยสัสสัสอร่อยอร่อยพูดแบบนี้มึงหมด ข้าวต้มมัดหมดแล้วพอเขากินใช่ป่ะเขาก็บอกอร่อยจังเลยแม่แม่ทำอร่อยจังเลย มึงรู้ไหม แม่กูดีใจกูร้องไห้น้ำตาแทบเป็นสายเลือดตอนเย็นต้องมัดข้าวต้มมัดอีก ต้องทำอีกคือไม่ใช่ว่า คือจะพูดว่าไงวะมันไม่ได้บ้านเราอะไม่ได้